ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเมย์นะคะให้ให้นักเรียนฝากติดตามกดกระดิ่ง subscribe ที่ช่องคณิตง่ายๆ by ครูเมย์ด้วยนะคะเผื่อที่ครูจะทำคลิปต่อนักเรียนจะได้ติดตามกันนะคะวันนี้นะคะครูเมย์จะมาสอนนะคะในใบงานที่สองนะคะชั้นม สาม นะคะในเรื่องการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตสองมิติ เมื่อคาบที่แล้วนักเรียนได้ทราบไปแล้วใช่ไหมคะว่ารูปเรขาคณิตสองมิติกับสามมิติต่างกันยังไงเนาะคาบนี้เราจะมาเรียนรู้การหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตสองมิติกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ การหาพื้นที่เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะต้องใช้สูตรนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้ก่อนว่าแต่ละรูปเรียกว่าอะไรและใช้สูตรอะไรนะคะ อ่ะ มากันที่รูปแรกนะคะที่ครูจะแนะนำให้รู้จักนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นยังไงนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะตรงนี้เป็นมุมฉากเห็นไหมคะมุมฉากมีสี่มุม มีด้านยาวมีด้านกว้างนะคะ ด้านยาว ด้านยาวนะคะด้านกว้างนะคะอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะยาวเท่ากันก็คือด้านนี้กับด้านนี้นะคะด้านที่ขีดเท่ากันเห็นไหมคะ จะยาวเท่ากันสมมุติว่าด้านนี้นะคะยาวห้าด้านตรงข้ามก็ต้องยาวห้านะคะ ด้านตรงข้ามนี้สองขีดนี้เท่ากับสองขีดนี้ถ้าด้าน นี้ยาวสิบด้านนี้ก็ต้องยาว สิบ ถูกไหมคะอันนี้เราเรียกรูปที่มีลักษณะแบบนี้ว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรก็ง่ายๆเลยคือกว้างคูณยาวนะคะ กว้าง คูณยาว อย่างเช่นในรูปนี้ถ้าครูกำหนดให้ด้านกว้างคือ ห้านะคะด้านยาวคือสิบถ้าครูจะหาพื้นที่นักเรียนก็เอาอะไรคะเอาอะไรคูณอะไรคะ เอาห้า คูณกับสิบถูกไหมคะได้เท่ากับ ห้าสิบ ทีนี้หน่วยล่ะคะครูหน่วยล่ะหนูจะเขียนหน่วยว่าอะไร นะคะหน่วยของพื้นที่จะขึ้นต้นด้วยคำว่า ตารางนะคะถ้าในที่นี้เขาไม่ได้ให้หน่วยมาเราก็เขียนเป็นตาราง หน่วยถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเขาให้หน่วยมาสมมุติเป็นห้าเมตรกับสิบเมตร หน่วยของพื้นที่ก็จะเป็นตาราง เมตรนะคะเปลี่ยนไป พอเข้าใจเนาะ อ่ะทีนี้รูปต่อไปก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คงไม่ต้องพูดเยอะเนาะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นยังไง อ่าสมมตินี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับผืนผ้าต่างกันยังไงต่างกันอย่างนี้ค่ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์แบบนี้ ขีด เท่ากันแปลว่ายาวเท่ากันสมมุติว่าครูให้ด้านนี้ยาวห้าใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็ต้องห้าด้านนี้ก็ต้องห้าด้านนี้ก็ต้องห้าเช่นเดียวกันเราเรียกรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ ที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตูดของมันตูดของมันง่ายๆเลยคือด้านคูณด้าน ด้านคูณด้านก็คือทำยังไงเอา ห้าคูณห้าเลยได้ยี่สิบห้าอันนี้ง่ายๆนักเรียนเรียนมาแล้ว ทีนี้ครูจะขอแนะนำรูปอีกรูปหนึ่งนะคะที่นักเรียนไม่ค่อยคุ้นเคยนอกจากจัตุรัสและผืนผ้าแล้วนะคะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะผืนผ้าพื้นที่คือกว้างคูณยาวจัตุรัสคือด้านคูณด้านนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ อ่ะรูปสี่เหลี่ยมนี้ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะครูขออนุญาตลบนะคะ ลบตรงนี้นิดนึง อ่ะ รูปต่อไปที่แนะนำให้รู้จักคือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นยังไง เป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่โดนตบ ตบซ้ายตบขวาก็เลยเอียงนะคะ นี่ ก็คือ ด้านนี้นะคะด้านนี้เห็นไหมคะ จะขนานกับด้านตรงข้ามสัญลักษณ์การขนานก็คือใช้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใช้ใส่หมวกข้างๆแบบนี้นะ นี่ นี่คือขนานนะคะขนานกับเส้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ เส้นนี้ ขนานกับ เส้นนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ยาวเท่ากันด้วยนะคะขนานกันแล้วก็ยาวเท่ากันด้วยเห็นไหมคะคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยแต่ว่ามันเอียงๆนะคะสูตรของมันก็คือ ฐานคูณ สูงคู่ขาตรงไหนคือฐานตรงไหนคือสูงอ่ะสมมติในรูปเขาให้มา สูงคือต้องเป็นสูงตรงนะคะสูงเอียงไม่ได้สูงตรงนักเรียนก็จะต้องขีด ขีดให้มันตั้งฉากนะคะเป็นเส้นตั้งฉากมา อ่ะสมมติเส้นนี้ยาว ห้านะคะอันนี้คือสูง อันเนี้ยคือสูง ฐานก็คือเส้นนี้ลูกฐานคือเส้นนี้ เห็นไหมเนี่ยนี่เส้นนี้สีเขียวนี่ฐาน สมมติยาวสิบ ถ้าครูจะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะใช้สูตร ฐานคูณ สูง ถูกไหมคะเราก็มาดูฐานฐานคือเส้นสีเขียวตรงนี้เห็นไหมคะสิบนักเรียนก็เอาสิบคูณ สูงสูงคือเส้นที่ครูลากตั้งฉาก ลากลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ไม่ใช่สูงเอียงนะสูงต้องเป็นสูงตรงแล้วก็ตั้งฉากนะคะเส้นนี้เขากำหนดให้คือห้านักเรียนก็เอาสิบคูณห้าได้ ห้าสิบ ฮะหน่วยของพื้นที่เป็นอะไรนะ บอกไปแล้วนะคะเป็น ตา รางนะคะตาราง อ่ะในที่นี้ไม่มีหน่วยเราจะใช้หน่วยว่าตารางอะไรลูก ตารางหน่วย เห็นไหมคะตารางหน่วย ถ้าเขาให้เมตรมาก็ตารางเมตรถ้าเขาให้เซนติเมตรมาก็ตารางเซนติเมตรนะคะง่ายนิดเดียวทำไมนะคะสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเราใช้สูตรเดียวกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือฐานคูณสูงนะคะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นยังไงก็เหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่โดนตบให้เอียงเหมือนกับสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่เหมือนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะคล้ายๆกันสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นยังไงคะครูขาครูเขียนให้ดูค่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม นักเรียนเห็นไหมคะอ่ะ นี่ พอได้ไหมอ่ะก็คือเป็นยังไงคือมันเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากันนะคะ สมมติห้าก็ห้าหมดเลยแล้วก็ด้านตรงข้ามเนี่ยขนานกัน นะคะขนานกัน ขนานกันเลยอันนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ขนมเปียกปูน สูตรของมันเหมือนกันเหมือนกับ ด้านขนานก็คือ ก็คืออะไร ฐานคูณสูงเหมือนกัน นะคะสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกับด้านขนาน เห็นไหมคะ ทันไหม อ่ะ รูปสี่เหลี่ยมต่อไปที่ครูจะแนะนำให้รู้จักคือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะเหมือนว่าวที่เราเล่นกันตอนเด็กๆเลยนะคะเหมือนเลยเห็นไหมเป็นว่าว อ่ะเป็นว่าวอย่างนี้ อ่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะเหมือนว่าวที่เราเล่นตอนเด็กๆเลยเห็นไหมคะ สูตรของมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม นะคะต้องนักเรียนต้องจำสูตรให้ได้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันไม่จำมันต้องจำนะคะแต่ว่าเราจำจากความเข้าใจของเราได้นะคะ อ่ะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวพูดพร้อมกับครูก็ได้นะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม อ่ะบางคนมีคำถามเส้นทะแยงมุมคือตรงไหนคะครูหนูจะเอาตรงไหนมาคูณกันหนูมีรูปเต็มไปหมดหนูไม่รู้จะเอาตรงไหนมาคูณกันนี่ค่ะเส้นทะแยงมุมคือตรงนี้คือเส้นที่ลากจาก เส้นที่ลากจากมุมไปหามุมเขาเรียกเส้นทะแยงมุมนะเห็นเส้นสีแดงไหมคะอันนี้คือเส้นทะแยงมุมเส้นที่หนึ่ง อันนี้คือเส้นทะแยงมุมเส้นที่ สองอ่ะเห็นไหมคะเห็นเส้นสีแดงไหมเส้นสีแดงนั่นแหละคือเส้นทะแยงมุมนะคะ สมมติคุณครูให้เส้นทะแยงมุมเส้นนี้ เส้นนี้นะยาวเอาเลขง่ายๆเลยให้นักเรียนเข้าใจนะคะยาวสิบนะคะเส้นทะแยงมุมเส้นนี้เส้นนี้นะยาวห้า เวลานักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวทำยังไง สูตรของมันคืออะไรนะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมนักเรียนก็เอาเส้นทะแยงมุมสองเส้นมา คูณกันนะคะเส้นที่หนึ่งคือเท่าไหร่ สิบก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบ แล้วก็คูณ ห้า จบข่าวง่ายไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมอ่ะเวลาคูณเวลาคูณทำยังไงคะ ตัดได้ก็ตัดนะคะตัดไม่ได้ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเนาะอ่ะถ้านักเรียนตัดได้นะตัดตัดเลยนะคะสองหนึ่งสองนะคะ สองห้าสิบถูกไหมใช้แม่สองตัด ข้างบนก็จะเหลือหนึ่งคูณห้าคูณห้าข้างล่างเหลือหนึ่งถูกไหมคะ ก็ได้ห้าห้าเท่าไหร่คะหนึ่งคูณห้าได้ห้าห้าห้ายี่สิบห้าได้ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งก็คือยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าหน่วยเป็นอะไรเอ่ยหน่วยเป็น ตารางอะไรคะ ตารางหน่วยเพราะเขาไม่ให้หน่วยมาถูกไหมคะ ง่ายไหมทวนอีกรอบนึงนะคะสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ใช้สูตรนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมเส้นทะแยงมุมดูตรงไหนทวนอีกหนึ่งรอบไปพร้อมๆกับครูนะคะเส้นทะแยงมุมนี่ไงลากนี่ไงนี่ไง อ่ะ และนี่ไงนี่ไงนี่ไงลากจากมุมนะคะไปหามุมเห็นปะเห็นไหม ง่ายๆนะคะ โอเคเสร็จจากรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครูขออนุญาตไปรูปสี่เหลี่ยมสุดท้ายนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมคาง หมาเอ้ยคางหมู ถูกแล้วนะคะ <laughs> รูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ มันจะเป็นยังไงเป็นแบบนี้มันมันจะจะขนานก็ไม่ขนานจะเฉจะเฉจะเอียงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนี้นะคะยังไงก็ลักษณะก็คือจะมีอยู่หนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่ที่ขนานกันนะคะก็คือคู่นี้ จะแนวตั้งแนวนอนก็ได้แล้วแต่รูปเขานะคะ อ่าในที่นี้ก็คือเส้นสีแดงนะคะที่ขนานกันเห็นไหมคะ อีกอีกสองเส้นที่เป็นเส้นสีเขียวเนี่ย ชี้โบ๊ชี้เบ๊นะคะไม่ต้องขนานกันอันนี้เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สูตรของมันสูตรของมันก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง อ่ะตรงไหนเรามาดูกันด้านคู่ขนานก็คือเส้นสีแดงนี่เองนะเส้นสีแดงนะ คือเขาจะกำหนดเขาจะให้เรามานั่นเองนะคะว่าเท่าไหร่สมมุติว่าครูให้มา ตรงนี้แปดอ่ะ เห็นไหมคะนักเรียนเห็นไหมเอ่ยตรงนี้แปดอ่ะเส้นนี้เส้นนี้ครูให้ยาวแปดเส้นนี้ครูให้ยาวสิบอ่ะให้ยาวสิบ เนี่ยเขาเรียกว่าด้านคู่ขนานแหละ ส่วนสูงเนี่ยเขาก็กำหนดให้มานะคะ ส่วนสูงนะจำไว้นักเรียนสูงมันจะต้องเป็นเส้นที่ลากลงมาตั้งฉากนะคะลากลงมาตั้งฉากเสมอในที่นี้ครูลากลากเส้นนี้ก็คือส่วนสูงนั่นเองครูให้สัก เท่าไหร่ดีสี่อ่ะสี่เผื่อจะได้เป็นตัวเลขที่ตัดได้นะคะ อ่ะวิธีการหานั่นก็เข้าสูตรเลยเข้าสูตรเลยนะคะ สูตรของมันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง ผลบวกของด้านคู่ขนานนั่นเองก็ดูว่าด้านไหนขนานกันจับมาบวกกันเลยนะคะจะมาบวกกันเลยนักเรียนจะเห็นว่านี่ไงเส้นนี้ไง เห็นไหมคะเส้นที่ครูขีดนี่ เห็นไหมเอ่ย อ่ะเส้นนี้ไงเส้นนี้ไงฮะฮะขนานกันนี่นะขนานกันนักเรียนขนานกันนึกออกไหมขนานกันเหมือนเส้นรถไฟนะคะเหมือนขอบหน้าต่างขอบโต๊ะนะคะ อ่ะเราก็เอาเส้นที่มันขนานกันมาทำอะไรกันคะบวกกันเพราะเขาบอกว่าให้เอาบวกกันนักเรียนก็เอาแปดบวกสิบ ทันไหมคะ อ่ะเศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกของด้านคู่ขนานต่อไปคูณอะไรคะ คูณสูงสูงคือเส้นไหนนี่ไงนี่ไงสูงสูงคือเส้นที่ ลากไปตั้งฉากถูกไหมลากไปตั้งฉากกับฐานสูงคือสี่อ่าแค่นี้แหละได้แล้วเราเนี่ยก็ค่อยๆตัดไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองไม่ได้ทำอะไรชักลงมาทันเนาะ คูณชักลงมาอ่าทำในวงเล็บก่อน แปดบวกสิบได้ เท่าไหร่สิบแปดก็ใส่ลงมา ใส่ลงมาเห็นไหมคะใส่ลงมา อ่ะ สี่ไม่ได้ทำอะไรเป็นไง ชักลงมานะคะชักลงมา ทันเนาะ อ่ะทีนี้เราก็ค่อยๆตัดนะคะทีนี้เราก็จะตัดได้แล้วค่อยๆตัดไป แม่อะไรตัดได้คะแม่ แม่สองไงคะแม่สองอ่ะสองหนึ่งอ่ะ สองหนึ่งสอง สองเก้าสิบแปด ทันนะคะนักเรียนก็จะได้ ข้างบนก็จะเหลือหนึ่งนะคะเหลือหนึ่งคูณ เก้าคูณสี่ข้างล่างเหลือหนึ่งไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ หนึ่งคูณเก้าคูณสี่ได้เท่าไหร่คะเก้าสี่สามสิบ หก เสร็จแล้วหน่วยเป็นอะไรลูกตารางอะไร ตารางหน่วยนะคะถ้าเขาให้วามาก็ตารางวา เห็นไหมคะตารางหน่วย ทำไหมคะง่ายนิดเดียวนะคะ อ่ะทวนอีกรอบนึงนะคะก่อนเราจะไปถึงใบงานของเรานะคะท่องไปพร้อมๆกับครูนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรลูกด้านคูณ ด้านนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณยาวนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานฐานคูณสูงสูตรเดียวกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือฐานคูณสูงเหมือนกันนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมสี่เหลี่ยมสุดท้ายสี่เหลี่ยมคางหมูเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงจบ เห็นไหมคะ ง่ายมากนะกับเรา ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้ นะคะรูปแรกง่ายมากเลยรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปแรก รูปสี่เหลี่ยม อะไรคะแบบนี้สี่เหลี่ยม ผออะไรคะผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเวลานักเรียนทำนักเรียนก็ทำอะไร ใส่สูตรก่อนเลยพื้นที่เท่ากับนะคะครูย่าเขียนย่อเป็นพอทอนะคะ กว้างคูณยาว กว้างเท่าไหร่ กว้างห้าเขียนไปห้า ยาวสิบจุด สองเห็นไหมคะเสร็จแล้ว ห้าคูณสิบจุดสองคูณในใจได้ไหมครูเคยสอนยังอ่ะคูณจากหลังไปหน้าห้าคูณสองก่อนห้าสองสิบใช่ไหมคะห้าสองสิบใส่ศูนย์ทดทดอะไร ทดหนึ่งต่อไปเอาห้าไปคูณอะไร เอาห้าไปคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดอีกหนึ่งเป็น หนึ่งถูกไหมคะ อ่ะแล้วทำไงต่อเอาห้าไปคูณ หนึ่งห้าไปคูณหนึ่งได้ห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะหนึ่งตำแหน่งนะ หนึ่งตำแหน่งเห็นไหมหนึ่งตำแหน่งคือว่าหลังจุดมีกี่ตัวคือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็นับหนึ่งแล้วก็ จุด ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ก็คือห้าสิบเอ็ด ข้อนี้ก็เลยตอบห้าสิบเอ็ดอะไรลูกหน่วยเป็น ตาราง ตารางหน่วยใช่ไหม ไม่ใช่เพราะเขาให้มาแล้วคือวาเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นตาราง วานะคะ อ่ะตอบ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาเห็นไหมคะคะ ข้อสองไปทำเองข้อสามทำได้ไหมข้อสาม ข้อสองเป็นรูปอะไรเนี่ยคิดพร้อมกันสี่เหลี่ยมอะไรลูกจัตุ จัตุรัสสูตรคือด้านคูณ ด้านนะคะ ข้อที่สามนะคะเป็นรูปอะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมอะไรเอียงเอียงโดนตบสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยม ด้านขนานถูกไหมคะอันนี้คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สูตรว่าอะไรเนาะฐานคูณ สูงนะคะไปทำเองนะฐานคือตรงไหนเดี๋ยวครู guideline ให้นะคะฐานคือตรงไหน นี่ไงฐานนะคะสูงคือตรงไหนสูงก็ลากลงมาตั้งฉากกับฐานสิคะครูอ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ไหมตั้งฉากลากลงมาอ่ะเพราะฉะนั้นสูงก็คือ สามนะคะทำเอง ข้อต่อไปว่าง่ายมากสี่เหลี่ยมอะไรลูก สี่เหลี่ยมอะไรด้านทุกด้านยาวเท่ากันนี่ด้านนี้ก็สาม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 สี่เหลี่ยมขนมอะไรลูก ขนมก๊อบแก๊บ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูตรเดียวกับด้านขนานไหม สูตรเดียวกันนะคะคือฐานคูณ ฐานคูณสูงเหมือนกันฐานตรงไหน ฐานตรงไหน นี่ไงไหม สูงตรงไหนสูงลากลงมาตั้งฉากสูงตรงไหนคะสังเกตสัญลักษณ์เห็นไหมคะสูงเส้นนี้นี่เองถูกปะไปทำเอาเองนะคะ ข้อต่อไปสี่เหลี่ยมอะไรนี่สี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะสูตรของมันคืออะไรเนาะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม ให้มาพร้อมเลยเสร็จสรรพเห็นไหมลูกทำเองนะคะทำเอง สี่เหลี่ยมสุดท้ายสี่เหลี่ยมคางอะไรคะ สี่เหลี่ยมคางอะไรที่มี คู่หนึ่งจะขนานกันเห็นไหมคะมีคู่นี้ขนานกันคู่ที่เหลือชี้โบชี้เบ๊สี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมคาง หมูสี่เหลี่ยมคางหมูสูตรว่าไงคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรคะผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงผลบวกของด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณกับสูงนะคะ โอเคไหมอ่ะที่เหลือนะคะให้นักเรียนไปทำเองนะคะเดี๋ยวถ้า นักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะทำคลิปเฉลยอีกหนึ่งรอบนะคะวันนี้เป็นคลิปสอนนะก่อนนะคะอยากให้นักเรียนทำเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูครูลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ